รู้แบบนี้กินตั้งนานแล้ว อาหาร 4 ชนิด แมกนีเซียมสูง กินบ่อยๆ ยิ่งดีต่อสุขภาพมาก สวัสดีค่ะคุณผู้ชม อย่างที่รู้กันดีอยู่แล้วว่าอาหารแต่ละชนิดล้วนแล้วแต่อุดมไปด้วยสารอาหารที่จำเป็นต่อร่างกาย และร่างกายของคนเราก็ต้องอาศัยสารอาหาร เพื่อช่วยบำรุงสุขภาพในด้านต่างๆ และวันนี้สุดติ่งจึงได้นำ4อาหารที่อยากแนะนำให้ทานบ่อยๆ มาบอกให้ได้ทราบกันค่ะ เป็นอาหารที่มีสารอาหารสำคัญอย่างแมกนีเซียมสูงมาก ซึ่งแมกนีเซียมก็คือสารอาหารอีกชนิดหนึ่ง ที่จำเป็นต่อร่างกายของคนเราเป็นอย่างมาก เพราะเป็นแร่ธาตุที่พบในเซลล์ของร่างกายมากเป็นอันดับที่ 2 โดยหน้าที่ที่สำคัญของแมกนีเซียมก็คือ ช่วยควบคุมการทำงานของกระบวนการต่างๆภายในเซลล์ มีส่วนสำคัญในการทำงานของกล้ามเนื้อและระบบประสาท ช่วยเสริมสร้างความแข็งแรงให้กับกระดูก ช่วยรักษาสมดุลจังหวะการเต้นของหัวใจ ช่วยควบคุมความดันโลหิต ช่วยต้านการอักเสบ ช่วยลดอาการซึมเศร้า ช่วยในกระบวนการหลั่งและการทำงานของอินซูลิน และยังช่วยลดความเสี่ยงของโรคเส้นเลือดในสมองแตกอีกด้วย ดังนั้นจะเห็นได้ว่าสารอาหารอย่างแมกนีเซียมดีต่อสุขภาพในหลายๆด้าน สุดติ่งจึงอยากแนะนำให้เลือกทานอาหาร 4 ชนิดต่อไปนี้ให้ได้บ่อยๆ เพื่อที่ร่างกายจะได้รับแมกนีเซียมที่เพียงพอ และเพื่อสุขภาพที่ดีด้วย ว่าแต่จะมีอาหารชนิดใดบ้างนั้น มาดูกันค่ะ 1. ดาร์กช็อกโกแลต คนที่ชอบทานดาร์กช็อกโกแลตมีเฮแล้วล่ะค่ะ เพราะดาร์กช็อกโกแลตนอกจากจะเป็นอาหารที่ส่งผลดีต่อสุขภาพ ทั้งช่วยคลายความเครียดได้ ช่วยกระตุ้นให้ผนังหลอดเลือดขยายตัว จึงทำให้เลือดไหลเวียนได้ดียิ่งขึ้น พร้อมทั้งช่วยให้อารมณ์ดีด้วย และไม่เพียงเท่านั้นนะคะ ดาร์กช็อกโกแลตยังเต็มเปี่ยมไปด้วยสารอาหารอย่างแมกนีเซียม ที่มีมากถึง 64 มิลลิกรัมเลยทีเดียว รวมไปถึงสารอาหารที่สำคัญต่อร่างกาย ทั้งสารต้านอนุมูลอิสระ ธาตุเหล็ก สังกะสี แมงกานีส และพรีไบโอติก เรียกได้ว่าดาร์กช็อกโกแลตเป็นอาหารชั้นดีต่อสุขภาพเลยล่ะ โดยเฉพาะเป็นอาหารชั้นดีของโปรไบโอติกในลำไส้นั่นเองค่ะ 2. กล้วย กล้วยจัดว่าเป็นอาหารเพื่อสุขภาพเลยนะคะ เพราะกล้วยทุกชนิดจะเต็มเปี่ยมไปด้วยโปรตีน ไขมัน เกลือแร่ต่างๆ โดยเฉพาะแคลเซียม ธาตุเหล็ก วิตามิน กรดอะมิโน และสารอาหารที่สำคัญอย่างแมกนีเซียม ซึ่งกล้วย1ผลใหญ่ จะมีปริมาณของแมกนีเซียมที่มากถึง 37 มิลลิกรัม กล้วยจึงเป็นอาหารที่ดีต่อสุขภาพในหลายๆด้านนั่นเอง ทั้งช่วยลดการแบ่งตัวของเซลล์มะเร็ง ช่วยต้านการอักเสบ ช่วยแก้อาการท้องผูก ช่วยแก้โรคกระเพาะ ช่วยบรรเทาอาการริดสีดวงทวาร ช่วยแก้อาการนอนไม่หลับ ช่วยแก้ท้องร่วง ช่วยต้านอาการซึมเศร้า ช่วยป้องกันโรคโลหิตจาง ช่วยลดความดันโลหิต ช่วยบำรุงกระดูกและฟันให้แข็งแรง ช่วยชะลอแก่ ช่วยลดน้ำหนัก และยังช่วยในการเจริญเติบโตของทารกด้วย ดังนั้นจะเห็นได้ว่ากล้วยคือผลไม้ที่มีประโยชน์ต่อสุขภาพมากๆ ยังไงก็อย่าลืมทานกล้วยให้ได้เป็นประจำนะคะ 3. อะโวคาโด ผลไม้ที่ไม่ควรพลาดทุกประการทั้งปวงก็คืออะโวคาโดนะคะ เพราะอะโวคาโดคือผลไม้ที่มีคุณค่าทางโภชนาการสูงมาก เพราะเป็นผลไม้ที่ประกอบไปด้วยไขมันชนิดไม่อิ่มตัวประมาณ 4-20% มีวิตามินซีสูง มีโปรตีนสูงกว่าผลไม้สดชนิดอื่นๆ อีกทั้งยังมีแร่ธาตุและสารอาหารที่จำเป็นต่อร่างกายอีกมากมาย โดยเฉพาะสารอาหารอย่างแมกนีเซียม ที่มีอยู่ในอะโวคาโด 1 ผลกลางประมาณ 58 มิลลิกรัม หรือเทียบเท่า 15% ของปริมาณที่ร่างกายควรได้รับต่อวัน ดังนั้นการที่เลือกทานอะโวคาโดให้ได้เป็นประจำทุกวัน จะมีส่วนช่วยให้สุขภาพดีขึ้นได้นะคะ เพราะสารอาหารที่ได้รับจากอะโวคาโดจะมีสรรพคุณทั้งช่วยลดปริมาณของไขมันชนิดเลว ช่วยเพิ่มปริมาณของไขมันชนิดดีในเลือด ช่วยป้องกันการเกิดโรคหัวใจ ช่วยลดไขมันในเส้นเลือด ช่วยลดคอเลสเตอรอล ช่วยลดน้ำตาลในเลือด ช่วยชะลอการย่อยอาหาร และยังช่วยลดน้ำหนักได้เป็นอย่างดีเลยล่ะค่ะ 4. ปลาทูน่า ปลาทะเลน้ำลึกจัดว่าเป็นอาหารที่ควรทานให้ได้เป็นประจำเลยนะคะ เพราะอย่างที่รู้กันดีอยู่แล้วว่าปลาทะเลน้ำลึกจะมีกรดไขมันที่ดีต่อร่างกาย อย่างกรดไขมันโอเมก้า 3 ที่มีส่วนช่วยบำรุงระบบประสาทและสมองได้อย่างดีเยี่ยม จึงมีคุณสมบัติเด่นๆ ที่ช่วยลดความเสี่ยงของโรคอัลไซเมอร์ และเสริมสร้างความจำที่ดีได้ และปลาทูน่าก็เช่นเดียวกัน จัดว่าเป็นปลาทะเลน้ำลึกอีกชนิดหนึ่งที่ไม่ควรพลาด เพราะปลาทูน่าจะเต็มเปี่ยมไปด้วยโปรตีนชั้นดี ไอโอดีน กรดไขมันโอเมก้า 3 และที่สำคัญจะมีสารอาหารอย่างแมกนีเซียมรวมอยู่ด้วย โดยปลาทูน่า 100 กรัม จะให้แมกนีเซียมที่ 64 มิลลิกรัม ดังนั้นการเลือกทานปลาทูน่าให้ได้ทุกวัน นอกจากจะช่วยเสริมสร้างพัฒนาการทางสมอง และช่วยซ่อมแซมส่วนที่สึกหรอของร่างกายได้แล้ว สารอาหารที่ร่างกายได้รับจากปลาทูน่ายังมีส่วนช่วยให้อวัยวะตามส่วนต่างๆของร่างกายทำงานได้อย่างมีประสิทธิภาพมากขึ้นด้วย และเมื่อระบบภายในร่างกายทำงานได้อย่างมีประสิทธิภาพ นั่นก็จะช่วยลดความเสี่ยงของการเกิดโรคต่างๆตามมาได้ค่ะ
หากท่านชื่นชอบคลิปนี้ อย่าลืมคอมเมนต์ กดไลค์ กดแชร์ และอย่าลืมกดติดตามช่องของเราด้วยนะคะ สำหรับคลิปนี้ลากันไปก่อน สวัสดีค่ะ